ดีครับ
เพราะว่าผม
ในช่างกันงานนะครับ
ไม่มี ครับ
ช่างตัดผมระดับโลกเลยนะครับผมว่าเร็วที่สุดในโลกแล้วครับ
ครับ ครับครับเพราะว่า
วันนี้มาใช้วิถีชีวิตพอเพียงนะครับ
พอเพียงครับ
กางเกงขาด
เกงขาดครับ
ไม่มีกางเกงนุ่งครับ
ครับผมอันนี้ก็กำลังทุน
กำลังเย็บกางเกงนะครับ
ปะกางเกงอยู่
ช่วงล่างขออนุญาตนะครับไม่ถ่ายได้ไหมครับ
ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายไม่ถ่ายครับครับ
ครับใส่กางเกงขาสั้นหรือใส่อะไรอยู่
ครับ เพราะว่ามันใส่กางเกงน้อยครับ
ใส่กางเกงน้อยนะครับผม
ครับใส่กางเกงน้อย
ใส่กางเกงที่เป็นชื่อสัตว์อ่ะ
ครับเกงลิงอ่ะ
กางเกงลิง
ครับ
ใส่กางเกงที่อยู่ลพบุรีอ่ะ เดี๋ยวพูดไปจะน่าเกลียดเดี๋ยวก็จะว่า
ไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดเพราะว่าอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกพื้นๆเรา
อ๋อไม่น่าเกลียด วิถีชีวิตของชนบทอินดี้บ้านนอกเราจริงๆเลยของแท้เลยครับนี่ครับ
ของชนบทบ้านนอกครับ กางเกงตัวนี้มันรักมากรักมันมากรัก
ครับ วิถีชีวิตพอเพียง
กางเกงตัวนี้มากขาดก็อยากใช้มันต่อไปแต่ว่าไม่อยากให้มันขาดมากครับ
ครับ ครับ
ก็เลยเอามาชุนมันปะมัน
รักอยู่เนาะ แต่วันนี้ดีนะครับใส่เสื้อเพราะว่าแฟนคลับก็ถามมาว่าช่างกันงานตัดผมเมื่อไหร่อะไม่ยอมใส่เสื้อ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะลำบากนิดนึงยากจนอะไรอย่างนี้แต่ก็ใช้วิถีชีวิตมีเสื้อน้อย
ครับ ครับมีเสื้อน้อยเนาะ ใน 7 วันมีเสื้อกี่ตัวครับ
ประมาณ5 ตัวแต่ว่า
5 ตัวก็เหลืออีก2 วันไม่ได้ใส่เนาะ
ไม่ได้ใส่ครับ2 วันไม่ได้ใส่
เพราะมีเสื้ออยู่
ครับ
5 วันทั้งหมดมี7 วัน
ครับ
ใส่5 ตัวเสร็จแล้วก็จะมาซักทีเดียวใช่ไหม
ครับอันนี้ ดูวิถีชีวิต
เอ้าเราไม่มีแม่บ้านนะดิไม่มีคนซักใช่ไหมอ้าวโอเค
ครับไม่ มีครับไม่มีแม่บ้านเลิกกันนานแล้วครับเลิก
แม่บ้านเลิกกันนานแล้วจะหาอีกไหมครับนี้คิดว่า
ตั้งแต่ปี คิดว่าถ้ามีคนสมัครก็เอาครับเอา
เอาอยู่เหมือนกันใช่ไหมแล้วจะมีใครมาสนใจบ้างไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีก็ไม่เอา ครับชีวิตร่อนเล่ครับชีวิตที่ลำบากที่สุดแต่หาเงินได้วันละ 160หาเงินได้ทุกวัน
ชีวิต คนบ้านนอก ได้ทุกวันนะครับไม่อดตายนะครับมาอยู่กับช่างการงานไม่อดตายนะครับผม
ไม่อดตายแน่นอน ไม่อดตายแน่นอน ครับ
แน่นอนเลยครับ
ครับอันนี้เรื่องจริงครับอันนี้ดูวิถีชีวิตที่ว่าผมรักกางเกงตัวนี้มากแล้วผมก็
ครับ
ซื้อมาสมัยผมเป็นอาจารย์ตัดสอนตัดผมก็ตัวนึงก็ประมาณ1,200ทีนี้อยู่มาแล้วตั้งแต่ปี46ก็ 10 กว่าปี
ครับ มีแฟนคลับก็ขอมานะวันนี้เขาบอกว่าจะให้หาตัดทรงที่นายจันหนวดเขี้ยวทรงมหาไทย
เอาได้ ทรงในจันทร์
แต่ผมไม่ตัดนะของผมมันจะเป็นทรงเก่า
เดี๋ยวมีวิธีบอกให้
มีวิธีบอกให้นะถ้าทรงจันหนวดเขี้ยวก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยเนาะ
ครับเดี๋ยวบอกให้ ครับ ครับครับได้ครับจันหนวดเขี้ยวรู้เลย
ได้นะแฟนคลับเขาขอมา
เอาขอมาเดี๋ยวบอกให้ก็ได้ทรงของจันหนวดเขี้ยวนี่ชื่อดั้งเดิมเขาเรียกว่าทรงมหาไทย
ครับ ใช่ทรงมหาไทย
ทรงมหาไทยนี่เกิดขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ในจันหนวดเขี้ยวนี่โดนมหาไทยบังคับให้ตัดทรงนี้และสมัยนั้นก็ไม่มีทรงผมก็ใช้มีดโกนนี่ขูดเอาเลย
ใช่ ขูดเอาเลยเนาะ
มีดโกนสมัยก่อน
ไม่แต่ข้างบนนี่คือตั้งช่อเอาอะไรมามัดไว้ใช่ไหมแล้วก็ขูดข้างๆออกใช่ไหม
ขูดเอา ตั้งช่อเอาเลยครับมามัดไว้ ครับครับ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวจะตัดให้ดูของจริงเดี๋ยวตัดให้ดูตัดของผมนี่แหละของผมนี่แหละหัวผมนี่แหละ
ครับ ตัดของตัวเองใช่ไหม หัวตัวเองนะเนาะ
เดี๋ยวจะบอกให้ดูเขตแดนมันเป็นยังไง
เขตแดนเป็นยังไงเนาะโอเคเลยงั้น
ครับ
ใกล้จะเสร็จยังครับเนี่ย
เลิกก่อนก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้พอเราไปตัดผมเสร็จเรามาเย็บต่อได้เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของเราเองนะครับ
อ๋อเลิกนะ โอเคโอเคครับครับครับ
ดูนะครับดูวิธีนะครับตัดปุ๊บ ปุ๊บแล้วผมก็จะใส่กางเกงนะครับ
โอเค <coughs>
กางเกงผมมีตัวเดียวครับ ดูนะครับพอผมเย็บแล้วผมก็ใส่ทันทีดูเข็มขัดที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ยางมอเตอร์ไซค์
อ่า โอเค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  เนี่ยเข็มขัดของ
ใช้ยางมอเตอร์ไซค์ทีนี้เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวใส่กางเกงให้ดู
โอ้โหเข็มขัด วิถีชีวิตนะครับนี่คือวิถีชีวิต
หลังจากเย็บเสร็จ ดูนะครับ
แล้วจะมีใครมาทนความลำบากได้บ้างไหมครับเนี่ย
ดูนะครับ ผมนี่แหละครับ ผมเป็นคนทำดูสิครับ ดูเอวกางเกงครับนี่ดู
อืม อืมอืมโอเคครับนี่ครับ
นี่ ดู ผมใช้สายรัดยางรัดมอเตอร์ไซค์
โอเค สายรัดยางโมไซค์
เพื่อชีวิตครับนี่ดูวิธีผม
เพื่อชีวิตมาก <laughs> เพื่อชีวิตมาก
เดี๋ยวผมทำให้ดู
ครับ
มาแล้วมาแล้วดู
อย่างเงี้ยมันยืดได้เนาะ
ไอ้ตัวนี้มันยืดได้ดูนะฮะ
เราจะไม่รู้นะถ้าแบบนี้เราจะไม่รู้นะว่าเราอ้วนไม่อ้วนใช่ไหม
นี่ดู เห็นไหมครับนี่ดูนะครับ
เราไม่รู้นะ เราจะรู้ได้ไงเนี่ย
นี่
ถ้าเกิดเช็คน้ำหนักตัวเองเนี่ย
คือวิธี เพราะว่ายางตัวนี้
ยางอันนี้เวลาอ้วนมันก็ยืดขึ้น
มันยืดออกมาครับ ดูเวลาใส่เราก็ใส่อย่างนี้ครับ ถอดง่าย
อ๋อถอดง่ายอ่า
เสียบเข้าไปในยางมอเตอร์ไซค์ปึ๊บ
ครับ
วิถีชีวิตของเราเราเอาความง่ายความสะดวก
ครับ
แล้วเราก็ตัดผมได้ต่อไปดูนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วโอเคครับเรียบร้อย